หา object ผีก็คือต้องถ่ายรูปกายหยาบของมัน
โอ้
แล้วก็ให้ผีเป่าเทียน แล้วก็หาคนนั่ง sitting human เหมือนเดิมแต่
อ่ะ
sitting human ได้เดี๋ยวจัดการให้
อันสุดท้ายง่ายเลย burn the scroll
อ๋อสาย burn อยู่แล้วนี่
เอ้ย burn อะไรอ่ะ
<laughs>
นี่
ใช่ไหม
เร็ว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 
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกเรนติ้งข้างไหน
<laughs> หอยทากโดนบี้
เออเมื่อวานใครทำไอ้เสียงบรูเนี่ยใคร
กูนี่แหละ
ถ่ายรูปแป๊บ
หอยทากวิ่งหนีผีตามมาแล้วผีเหยียบ
เฮ้ยเอาจริงนะทุกคนไม่เห็นสีมันแป๊ดๆหรอทำไมของแนทสีมันแป๊ดมากเลย
อันเนี้ยกูว่าชัดพี่แนทแมงวัน
โอ้ อู จะเจอกับอะไรก่อนวะข้างในเนี่ย
เฮีย แม่บ้านไม่มาทำความสะอาดมั่งเหรอ
เอาละครับ อุ้ย น่ากลัว Where are you
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตั้งแต่หน้าบ้านเลยเหรอ
เอ้าก็เผื่อมันตอบไง
อ๋อ
อู่บ้าน
เฮีย
น่ากลัวชิบหายบ้านหลังเนี้ย
อูซับซ้อนไปอีก โอ้โหเมน <laughs> เมนใครเยอะขนาดนี้
นี่มันเหมือนกับบ้านที่ถูกฆาตกรรมอะ
เฮ้ย
อะไรอะ เฮ้ย เสียงเคาะได้ยินปะ
อุ้ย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 อุ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
้ย
อะไรอะไร
พี่เนท
ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มีอะไรจะบอกด้วย
ว่า เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
มีของเล่นนี่
เสียงโคตรเยอะ ไหนไหน อุ๊ย
นี่
ไปไปไกลๆนะพ่อผีอยู่ตรงนี้
พี่โอ๊ตจะไหนวะพี่โอ๊ต
โอ๊ตเดินตรงไปข้างหน้านั่นน่ะห้องผี
ฮะ ไหน
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เอ้ย เนี่ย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 เมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย สี่สี่มันขึ้นสี่มันขึ้นสี่ตรงเนี้ย
Where are you โอ้โหเฮ้ยมันเหมือนเป็นโรงพยาบาลเก่าอ่ะใช่ป่ะ เฮ้ยจะเสียงเคาะแม่งโคตรสนั่นเลยนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวไม่ใช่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 
โอ้ยเฮีย โอ้โห
อะไรเหรอ
ผีคานใส่
นี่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 มา
ผีคานใส่กู <laughs> เอาอีกแล้ว
มานี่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 ห้องผีอยู่นี่ห้องผีอยู่นี่
ผีคานใส่
นี่นี่นี่ห้องนี้เลยห้องนี้เลยห้องนี้เลย
โอ๊ะ อะไร
ห้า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 
โอ้โห
หัวเราะทำไม
นี่ นี่นี่นี่ห้าห้าห้า
Where are you
หัวเราะทำไม
เฮ้ยชิบชิบชิบโอ้ยเอกวางลงแล้วมันมันตอบเลยอ่ะ
C E I
ใครมันแตก แล้วอีตัวที่มันคานใส่เมื่อกี้คืออะไรครับ
A
ขนลุกหมดเลยอ่ะ
R C E I A R clear เมนเหรอ clear
Goodbye
เฮ้ย ไม่มีใครเปิดไฟนะ
<laughs> มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมมึงตอบกูสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<chuckles>
เขาขนลุกมากเลยตอนนี้ ว้าว
เฮ้ยเหี้ย
อะไร
โอ้โห
โอ้ สู
ไฟไฟ
ต้องปิดกระดานไหมเอากระดานไปทิ้งที่อื่นก่อนไหม
ไฟไฟไฟ
ไม่กลัวว่าเราถาม where are you แล้วมันกระดานแตก
ให้ผมนี่แล้ว
เฮ้ย
ว่ะ
ไม่พี่แนท
ฮะ
จำด่านแรกได้ไหม
เออ
ด่านแรกมันมีผีอะไรบ้างมันมีผีอยู่ตัวหนึ่งที่ว่า
ที่เปิดไฟเหรอ
ไม่ใช่มันจะมันจะพูดออกมาตรงๆกับเราเลยเขาเขาจำได้ว่าเขาอ่านผ่านอยู่แต่จำไม่ได้ว่าตัวอะไร
คือ
มีมี
แต่ตอนเนี้ยเขาไม่อยากพูดถาม where are you ให้ขึ้น spirit box แล้วเอานี้ไปทิ้งก่อนได้ปะ ดีไหม
เชี่ยทำไมโอ้โหมีแต่ตัวดุๆทั้งนั้นเลยว่ะ
อุ้ย
กูว่า demon ปะวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ demon
อุ้ยอุ้ยหมอนลอย หมอนลอย
ไม่น่าใช่ demon ไม่น่าใช่ demon
หมอนตอนนั้นไปว่าแล้วไปถอยหมอน
<laughs>
<laughs>
Are you here? Where are you? เอ๊ะโอ๊ตเปิดไฟอีกรอบมึงเหรอ
ใช่
โอเคแป๊บนึงนะ
<coughs>
เดี๋ยวนะขอหา
Where are you?
หา fingerprint ก่อน
แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้อุ้ยเจ้าว่าอะไรอ๋อเจ้าน่าจะพูดแบบว่า
finger
พี่หมื่นคะ มาแล้วเหรอคะเชี่ยอุ้ย Where are you?
<laughs> เป็นไง ล่ะครับพี่
พี่แนท
หึ
พี่พี่มื่น
ผีเมิน
พี่พี่พี่ลื่น
พี่ลื่น
<chuckles>
<laughs> พี่หมื่นลื่นไปแล้ว
พี่ลื่น <chuckles>
อุ้ย
ไม่มีอ่ะ
Where are you?
ไม่มี fingerprint ไม่มี fingerprint
พี่มื่น
หึ หึ ทำไมมันเสียงดังเยอะจัง
เออรู้แล้วว่าสิ่งในรูปอะรู้แล้วเออรู้รู้รู้
ไม่มี fingerprint อ่ะ
<chuckles>
งั้น อี เอส จี เลยแล้วกัน โปรด จงสำแดงฤทธาของเจ้านะบัดนี้
ปลดปล่อยความกลั้นของเจ้าออกมา
<laughs> แต่นั้นรู้สึกว่าเกมนี้มันตกใจสูงเนาะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาของเพิ่มแป๊บนึง
เออใช่เอาของเพิ่มกัน
พระเจ้า
เออด่านนี้เจอผีง่ายดีเว้ย
โห
แบบเป็น
แบบมันสวยเนาะ
อืม
ใช่ เดี๋ยวกูวิ่งหลงเต็นท์ละ
อุ้ยมีภูเขาด้วยโคตรสูง โคตรสวย
เมื่อกี้เอาอะไรไปบ้างแล้วนะ อ่านี่
คุณพี่รื่นคะ
อ๋อแล้วก็รูป
ค่าสติเหลืออุ้ยทำไมของนั้นเหลือเหลือศูนย์นะมันเกิดอะไรขึ้น แล้ว ได้ไปถามกระดานเหรอ
อืม <chuckles>
<laughs> ก็ไม่ได้เต็มใจจะถามไหมล่ะ
เตรียมของเสร็จแล้วบอก
เทียนไม่เกี่ยว
ทำไมมีความ ทำไมมีความรู้สึกว่า Ectoplasm Stain จะมี
ไป
มีความรู้สึก
เอ๊ะเราควรเอากล้องมือถือมาตั้งดูภาพวาดอะไรไหมเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่ามันมีมันมีไอ้นี่ใช่ไหมมันมีภารกิจให้หา sitting ใช่ป่ะ
อืม
เออมีความรู้สึกเหมือนว่าจะมี ectoplasm stain เชี่ยมีคนนั่งอยู่บนลัง
หืมอะไร
มีคนนั่งอยู่บนลัง
ฮะอย่าสิขนลุกเอ้ย
พี่แนทข้างบน
ทำไมข้างบนอะไร
วงเวทว่ะ
เออ Where are you? Where are you? คุยกับมันเยอะด้วยเปล่าเขาเขาอาจจะเป็นคำตอบเออว่ะ
แต่นะคะมันก็ไม่ได้พูดกับเราอยู่ดีอ่ะโอ้ยรำคาญโว้ย
ขยับอยู่นั่นแหละเนาะ Where are you?
อืม
มันไม่ตอบว่ะเอาจริง
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
ไม่ได้ไม่ได้ปิดด้วย
หา ectoplasm stain
ดีขนมอยู่
เจอ
แล้วจะไปเจอ fingerprint ที่ไหนเนี่ยไอ้ fingerprint ชัดเลยหลังประตู
อ่า โอเคเดี๋ยวนะขอหา ecto
ถ้านัดปิดไปนะจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะขอหา ectoplasm stain แป๊บหนึ่งเอ่อ
ห้าใช่ป่ะเออมีห้ากันนึง
มีห้ามีห้า ectoplasm stain ไม่มีใช่ ectoplasm stain ไม่มีเดี๋ยวนะอะไรนะเมื่อกี้
มีไม่ใช่เหรอ
ขนลุก
ectoplasm stain ไม่มีมีแต่ fingerprint
เป็น fingerprint อะของเขาอะ
ถ้ามี
มี Wraith Oni
เอสโซบัสเซอร์เตนจะเป็นเวท
ถ้าถ้าเป็น Wraith เหรอ Wraith มี stain เหรอใช่
เอสโซบัสเซอร์อืม
อืมแต่ stain หาไม่เจอไงเออกูรู้แล้วมึงอยู่ในเนี้ย
Wraith แล้วก็ Oni เหรอ Oni จะเป็น freezing ซึ่งก็ไม่เจอตัดไปเลย freezing อะ Oni Goryo Onryo อะ Goryo Goryo จะเป็นอ่า อี เอส จี แล้วก็ Onryo ใช่ป่ะอีกอันหนึ่งเป็นภาพวาดถ้าเป็น Onryo อะก็ไม่เจออ่ะโอเค Spirit Box ไม่มีไม่มีผลตอนนี้
ปิดไฟก่อน อืม
ขนลุกว่ะขนลุกครับขนลุกมากเลยครับทุกคนคุณผู้ชมครับ
อืม
อืม
ไม่กล้าเดินมาห้องเนี้ยอยากรู้อ่ะอยากรู้แต่ไม่กล้าเดินไปอ่ะ
ไหน
เหลืออะไรนะเหลือ freezing temp ที่ตัดใช่ป่ะ
เนี่ยห้องเนี้ยโอ้โหมาดูห้องนี้ดิดูห้องนี้มาดูห้องนี้
เรดโก อะไรอะไร
<laughs> ทางเดินโคตรยาวเฮ้ยนี่อะไรอ่ะมีตัวหนังสือ
เฮ้ย
อ่านว่าอะไร
ไฮ
อุ้ย
อืม โอเค
แค่นี้เหรอ
เออ
<chuckles>
นี่ก็ระแวงว่าแม่งจะมีตัวอะไรพุ่งมาหา
โอ้โฮ พี่ Hat
เป็นห้องทำงานเหรอเนี่ย
เสาตก เสาตกน้ำมัน
<laughs> เสาตดน้ำมัน
เรดโกเลียวองเลียวคงต้องหาจากนิสัยของผีแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นิสัย นิสัยเสีย
ทำไม
อืม
<laughs>
เดี๋ยวนะขออ่านนิสัย
นี่กลับห้องแรก
ขออ่านนิสัยผีก่อน
อ๋อมันทะลุมาห้องแรกโอเค
เดี๋ยวนะ เรดโกเลียวองเลียว
แล้วไปเอากางเขนแป๊บ
เรด <laughs> แหมไม่ยอมให้ห่างตัวเลยนะกางเขนเนี่ย
<laughs> ไม่ได้หรอกน่ากลัว
โอ้โห
ทูบด้วยไหมทูบด้วยไหมเอ้ยกินยาก่อนเปล่าทุกคนครับ ทำไมค่าสติเนี่ยลดอีกแล้ววะตัวไหนมันดึงค่าสติเราวะเนี่ย เรด ไม่มีข้อมูล องเรียว uh, more aggressive if there are other with their chosen one ชิป
ไม่
หายและมั่นใจว่าเป็นองค์เรียวหนึ่งละ They will not harm the person they feel in love with มันจะทำให้คนหนึ่งมีค่าสติสูง อ่ามันมีสองคนอ่ะแล้วทำไมเราเป็นคนค่าสติต่ำวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกวิธีหนึ่ง มีอีกวิธีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
อะไรเลย ถ้าเป็นโกเรียว does not interact with อี เอส จี if someone nearby
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ต้องใช้กล้องถ่ายรูป
ใช่
งั้นเขากินยาดอกที่สองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาเข้าไป เอากล้องถ่ายรูปไปตั้งแป๊บ
แล้วก็เอาทูบไปด้วยนี่ นารุโตะ เฮ้ยมือมันสวยเนาะเกมนี้มีขนมือด้วย <laughs> เพิ่งรู้เพิ่งเห็นเนี่ยว่ามีขนมือตรงแบบ ขนข้อนิ้วอ่ะ
ขนตูด
ขนตูดขนตูดมันต้องหยิก
มีทำอะไรครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
ได้ยินเสียงนะแต่ไม่เห็น
ไปออกออก
เมื่อกี้คืออะไรหรอ
ออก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  เราไปดูที่เราไปดูที่ไอ้นี่กัน
ออก ๆ ๆ
เราไปดู
เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงใช่ป่ะแบบปังเสียงอะไรอ่ะ
เสียงผีอมหลอดไฟอยู่ ปิดไฟค่ะ
ปิดไทม์ยังไงอ่ะโอเค เอา
เอ้ยหรือกูต้องเปิดไฟไว้วะ
<laughs> ปิด ไม่รู้อ่ะทำไมเขายังเห็นเป็นไฟนอกเต็นท์อยู่เลยอ่ะ
เนี่ยมอง
โอ้โห
มองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อน
ทำไมมืดขนาดนั้น
เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อน
เอ้าชิปเป่งทำไมทูบไหมอ่ะ
อาจจะ
<chuckles> ไปกดคลิกซ้ายเลย <chuckles>
คลิกตอนไหนวะเนี่ยอยู่ดีทูบไหมอ้าวบัดดี้สกอร์ด วันนี้มาไววันนี้มาไวครับเดี๋ยว มีใครจะรีบไปไหนไหมถ้าเกิดว่าเล่นถึงสี่ทุ่มได้ไหมอ่ะ อีกตาหนึ่งน่าจะสี่ทุ่ม
ไม่ เพิ่งตื่นเนี่ย
จริงปะเนี่ย
อืม
ไป
พรุ่งนี้ทำงานด้วย
อ๋อโอเค
ไป
คือไม่นอนหรอกดูทรงแล้ว เหมือนเดิม
เดี๋ยวเราก็ดู
ยิงยาวใช่ไหม
อืม งานผมไม่ได้เป็นอะไรมาก
ว่ามีไหม
อืม
อ่ะทีนี้ก็รอดู ถ้าไม่มีก็แสดงว่าตัด อี เอส จี ไปได้เลย
วันนี้มาไวไปไหนไปไหน ก็ลงสี่ทุ่มแล้วก็รอขึ้นตีหนึ่งอีกทีหนึ่งไงของเขาจะมาสองช่วงวันนี้ คุณผู้ชมครับ บัง <laughs> อันไหนดูสิ ทิ้งก่อนเดี๋ยวแม่งคลิกอีก เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะได้ยินปะ
เสียงมาจากในกล้อง
เหรอ
อืม กำลังนั่งจ้องอยู่เนี่ย มันจะมี อี เอส จี ไหม ถ้าไม่มีก็ตัด อี เอส จี ออกไปได้เลย
ช่วยดูกันด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราเจอแบบ ผีมายืนอยู่ไอ้ตรงเครื่องหมุนๆนะครับมันก็จะแบบพรึบขึ้นมา คุณผู้ชมครับ
คือตั้งใจตั้งใจดูกันมากเลยนะเนี่ย
นี่ให้คุณผู้ชมช่วยดูนะเนี่ยมันจะมีไหม
เต็มคลิปเลยอะ คุณผู้ชมค่ะ
กริบ
โอ้ ไม่มี ตัด
ไม่น่ามีอะมั้งเนี่ย
ตัดจบเลย ไม่มี เอ่อ ไอไอ Spirit Box ใช่ไหมไอ Ghost Interact
มัน
อี เอส จี ไม่มี ก็จะเหลือแค่องค์เรียวกับเรด ถ้าองค์เรียว ถ้าองค์เรียว
คือ อ่า
Devil มา Aggressive
มันเขาบอกว่ามันจะมีทำให้คนลด sanity กับคนตกหลุมรักอะจำได้ปะ
เออ คิดว่าใช่นะ
Unlike Other Ghost
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้คือเราเข้าไปสามคนเนี่ยแล้วเราเลยไม่รู้ไง
คือเขาอะค่าสติลดลงเยอะแล้วเขากินยาไปสองขวดแล้วนะ
แต่ประเด็นคือมองไม่เห็นรูปถ่ายอ่ะ
เออ Unlike other ghosts uh, Onryos are known as jealous ghosts. They can choose one person fall in love with uh, them attack anyone else. มันจะ
ไปไปไป
มันจะไม่ตีใครคนที่มันรักแล้วมันก็จะไปตีคนอื่นใช่ปะ
ไปไปเถอะเข้าไป
<laughs>
ไปเร็วผีเรียกแล้ว <laughs>
คุณผู้ชมคะ
ผีมัมมี่ว่ะ
ฮะ ไหนอะ
ผีมัมมี่ อี เอส จี
ขึ้นเลยเหรอ
มันโผล่มันโผล่ที่เครื่อง
โอ้ที่เครื่องเป็นไงอะ
ตอนที่เขาตอนที่เขาเดินไปอ่ะคือเคยดูในเคยดูหนังเรื่อง The Mummy ไหมอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เป็นผีแบบผีเบ๊ๆอ่ะผีเบ๊มัมมี่อ่ะ
โผล่ขึ้นมาแล้วก็หายวับไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
นั่นคือ
ฟอเรียว
องเลียวใช่ไหม
เขา โกเลียวโกเลียว
เหรอ
กอเลียวเลย
It's not interested with A Gs nearby มันโผล่แวบเดียวหรือมันโผล่นานน่ะ
พอเขาเข้าไปปุ๊บมันก็โผล่ค้างไว้เลยอ่ะ
เพราะว่า
แล้วพอเขาเดินพอเขาเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บมันก็หาย
มันไม่ใช่ เอ่อ interact แบบ ฉาก jump scare ใช่ไหม
อืม
ไม่น่าจะ jump scare มั้งไม่มีใครอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่ใช่ คือมันโผล่ขึ้นมาเฉยๆเลยอ่ะ
มันตอบเลยใช่ป่ะ
อ่าฮะ ต่อไป ถ่ายรูปผีนี่แหละถ่ายรูปผีเนี่ยยาก
Go real อ่ะ go real นะ
<clears throat>
ปั๊บชูชีกะหรี่ทรนง
<chuckles> เกลียด ใครจะให้ผีใครจะให้ผีเป่าเทียน
อ่ะเหลือ เหลือเอก
มันมีผีเป่าเทียน
เป่าเป่าเทียนของใคร
แล้วก็ เขามี Ectoplasm Stain อยู่เดี๋ยวไปหาคนนั่ง
งั้นเดี๋ยวเขาถือเทียนไปให้
เอกไปขี้เหรอ <chuckles> ฮัลโหล
อยู่ไหมเนี่ยคนเนี้ย
เออ ฮัลโหล
เคสสะเคสแปดพันเจ็ดร้อยสิบสาม จาโกโมรา อ่า
เออ
someone is next to you it will respond ฮะ ยังไงอ่ะ
After everyone on your team has chosen the ghost นี่ไงมันมันปลดล็อกแล้วไงไปะ มันมีเป่าเทียนกับ อ่าถ่ายรูป
เฮ้ย
พี่แนท
ทำไมทำไมเขายังไม่เห็นเลยอ่ะมันยังล็อกอยู่ข้างบนอยู่เลย
เอก อ้าวเขาปลดล็อกแล้วเขาตอบไปแล้ว
ตอบยังอะ
น้องต้องตอบมั้งเอกตอบยัง
ตอบอะไร
เขาเขาว่าจะเป็นโกเรียวแต่ว่าในใจอ่ะในใจเขามีสิทธิ์จะเป็นองค์เลียวใช่
กอเลียว เป็นองค์เลียว ก็ก็ก็แล้วแต่คนเลย
แต่เขาตอบไปโกเรียวไปละ
เออเพราะยังไงวิธีปราบมันก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
ใช่พิธีป่ามันล็อกอยู่แล้ว
แค่คนเดียว อืม
ตอบทันตู่แม่งเลย
<laughs> มันไม่มี
อ่ะอันนั้นอันนั้นก็เลี้ยวเกิน <chuckles>
<chuckles>
อ่าโอเค เอก ฝากถ่ายรูปผีด้วยนะ
ถ่ายรูปผี <laughs> Have the ghost blow the candle โอเคนั้นเอาเทียนไปละไม่รู้แหละ
จะเจอไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอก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 
<clears throat>
ถ้าเอกจะถ่ายรูปผีเอกเอานี้ไปด้วย
เออว่า นี่กระป๋อง
เอาแลกกันกับไม้กางเขน
ป๋องฉีดสีเหรอ
เออ เอาเอามาโอเคเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปเดินหาผี
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเนี่ยเอามาไว้ข้างนอกเนี่ยทำไมเนี่ย
เปล่ามันมือเต็มก็เลยทิ้งไว้ <chuckles>
หาหลักฐานข้างนอกวะ
โอเคเดี๋ยวเขาเดินหาผีหาผีนั่งเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยผีล่าผีล่าผีล่า
อีล่านั่นน่ะ
โรยเกลือโรยเกลือ แล้วก็ถ้าเกิดผีมาก็ถ่ายรูปเลย ถ่ายถ่ายเออ
กันอยู่ปะเนี่ยกันอยู่ได้กี่วิเนี่ย
นานอยู่อะ
โอเคเปิดละ
ประตูเปิดได้ละ ไป
เสร็จแล้ว
โอเค
ฮะไม่ไม่ไปตั้งเทียนก่อนเหรอพาไปตั้งหน่อยดิ
ไม่ไม่มาแค่ให้ผีเป่าเฉยๆไม่ต้องตั้ง
เหรอก็คือเดินผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ได้นะมันแล้วแต่เลย เดี๋ยวเขาหาผีนั่งก่อน
<laughs> ออกนอกบ้านกันนะ แม่งไม่รู้ว่ามันเป็นคนที่เลือกหรือเปล่าด้วย เฮ้ยทำไมด่านมันน่ากลัวจังวะด่านเนี้ย หมอกมันทึบมากเลยนะ นั่งเทียนเปล่านั่งเทียนเปล่า อ่ะนั่ง <laughs>
กูเกลียด
<chuckles>
เฮ้ยทำไมเทียนเขารู้สึกว่าเกลือมันค่อยๆหยดลดลงเรื่อยๆนะเนี่ย
ใช่ไงก็มันกันผีได้ไง แต่ว่าก็ก็กันได้หลายรอบไง แต่ว่ามันก็หายสุดท้ายก็หายไปอยู่ดีแต่มันก็กันได้หลายรอบแค่นั้นเอง
อืม มันค่อยๆหดลงทีละนิดอะวงจากหนาๆมันบางบางเรื่อย
เหมือนผมของเราเลย
ๆเออใช่ผมเราก็เริ่มบาง อ่ะโอเคสองจุด Can you do something
เขาอยาก
Wait a minute
กวนตีนมันอีก
<laughs> อยู่ในกลางวงเลย เปล่าวะ ยังวะ
ยัง
เฮ้ยเอาจริงนะ
นี่เสียงอะ เสียงเลื่อนเก้าอี้
หาไม่เจอว่ะ
ทุกคนครับทุกคนเอา
ครับ
<laughs> ทุกคนในไลฟ์ได้ยินเสียงเลื่อนเก้าอี้ไหมนัดนัดเปิดเสียงเกมเบาไปปะ สามารถพิมพ์ได้นะให้นัดเพิ่มเสียงเกมเพิ่มเสียงเพื่อน เฮ้ย มาว่ะ
เออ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 
ผีผีโอ๊ตผี
<chuckles> วิ่งมาเลย เดี๋ยวผี <chuckles>
เจอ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 แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอผีคนนั่งเจอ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 ผีคนนั่งแล้ว
มาละมาละ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย
เจอผีคนนั่งแล้ว ได้ละได้ละครบละครบละหาวิธีไล่ผีได้เลย
โอเค ยังไม่หายเหรอโอเค
หาวิธีไล่ผีได้เลยเจอละ
เฮ้ยทำไมผีมันหน้าคล้ายๆเกม For One เลยวะผีตัวมัมมี่อ่ะ
ผีมาม่า
เฮ้ยจะว่าไปแล้วเอกกับโอ๊ตก็มีไม่ใช่หรอ For One พาเล่นหน่อยดิ
ใช่เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มียังไม่มียังไม่ได้
มันยังไม่นี่เลยอ่ะ ไม่ได้เป่าเทียนเลย
ไม่เป่าเทียนเกม For One โอ๊ตเล่นกับพี่ปอไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ่ะ
ยังยัง
จริงเหรออุ้ย
เผา เผาเพื่ออะไร
<laughs> ใช้ทำไมวะน่ะ
Burn the score
อ่ะอ่ะอ่ะเหลือชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้าย
ขอ <chuckles>
ไปเผาข้างในสิคะ
เอา <laughs> ก็มีคนคลิกซ้ายนะสิ
มือลั่น <chuckles>
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอเค
อะไรอ่ะ
ไปเผาไปเผาไปเผาผี
เผาไงวะ burn the scrolls เออ scrolls นี่คืออะไรอ่ะ
ไป
scrolls
ไปในไปในห้องนั้นน่ะแล้วก็เผาใช่ป่าวะหรือว่าหรือว่าหรือว่ามันเป็นสกอร์ที่มันเป็น
เผา
item พิเศษวะ
เออเขาว่าเป็นไอเทมพิเศษสักที่มากกว่า
โอ้โดนหลอกหลอน
ทางนั้นแยกหาเลย
ไปด้วยได้ไหมอ่ะขอไปด้วยขอไปด้วย ขอไม่แยก
ไม่แยกนี่แตกรวมนะ
อืมเขามีกางเขนกันได้สองคน
เขาก็มี
มันกันได้สองรอบอะ ใช่ป่ะมีสองคนละ
ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวต้องเอาไปเผาในห้องนั้นแหละ
scroll เหรอ scroll นี่คืออะไรวะ
นี่ไงอะไรวะ
ไหน
ไหน
เนี่ย อ๋อคัมภีร์
ไหนวะ
เอาคัมภีร์ไปเผาไหนอะ หาหม้อ
นี่ไง นี่ไงนี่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 
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
scroll อ๋อโอเค เฮ้ยมีเฮ้ยหลายอันนั้นน่ะ อุกเผาสองอันสามละ ไว้ ไมเคิลเหรอ
ไปก็ต่าง
อุ้ยเดี๋ยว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 อันอันสุดท้ายนี่ไม่เกี่ยว
เฮ้ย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  เย็ดเค
เสร็จแล้วดิ
นี่คือการ
เสร็จแล้ว
ซาตานมาลากวิญญาณผีกลับบ้านเหรอ
<laughs> เฮ้ยอะไรวะ อ่ะให้ให้ให้พูดความรู้สึกสามด่านที่เล่นไปชอบด่านไหนมากที่สุด
ไม่รู้
ถ้าถ้าเขาชอบ ชอบด่านญี่ปุ่นอ่ะสวยชอบ
ญี่ปุ่นสวยเนาะไลน์เน็ตค้างปะเนี่ย
<clears throat>
โอเค ไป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 ต่อเอ้ยตอบกันยังเออตอบกันแล้วนี่หว่า ไป ไหนดูซิจะถูกหรือเปล่า
แล้วถ้าเทียบกับอีด่านเก่าเฮ้ยถ้าเราทะลุขึ้นสิบห้าเราก็ได้ด่านใหม่แล้วนี่หว่า
แล้วก็มีคน ใช่
อีกนิดเดียวเอง
เขาเลเวลสิบสามแล้วตอน
โกเรียวโกเรียวใช่เลย
เห็นไหมบอกแล้ว
บอกอะไรเหรอ
ก็บอกไปแล้วเป็นโกเรลไง
อ๋อโกเรียวมันคือตัวอะไรหรอเมื่อกี้
กูเกลียด